ເຜັດໄດ້.
ເບິ່ງໆ ດຽວຄ່ອຍປຸງກ່ອນເນາະບັດນີ້.
ໂດຍ ເອົາ ເຮັດຄຳໃຫຍ່ໆ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ຊວນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກິນນຳແດ່ FC ກິນນຳ. <laughs> ເອົາອອກເດ້. ເປີດພາບມາກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ທາງບ່າວຖາກໍໄດ້ກັບມາຫາທາງນ້ອງຈອມເພິ່ນມື້ນີ້. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງພາຍໃນປະເທດ ແລະ ນອກປະເທດ ກໍຂໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຖາບ້ານເຮົາອີກແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງບ່າວຖາກໍຊິໄດ້ເຂົ້າໄປທັກທາຍສະບາຍດີທາງນ້ອງຈອມເພິ່ນເລີຍເນາະ. ບ້ານນ້ອງປາເພິ່ນມິດຈ້ອຍມ້ອຍບັດນີ້ ເພາະວ່າທາງມີໄຟມີພື້ນຢູ່ພຸ້ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຂົ້າມາບັດນີ້. ໄປຈັງປາງຢູ່. ທາງນ້ອງຈອມເພິ່ນຢູ່ຢູ່ບໍ່ເນາະ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຢູ່ບໍ່ເນາະ. ທາງບ່າວຖາກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫາເພິ່ນ ມື້ວານນີ້ກໍ ມື້ຊືນນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ມາ ຖືວ່າສອງມື້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນ. ຮ້ອນອີ່ຫຼີ ງົວໃຜເດ້ນີ້ ງົວນ້ອງຈອມເພິ່ນບໍ່ນີ້? ເຮັດຫຍັງເດ້ອີ່ຫຼ້າເອີຍ? ຮ້ອນແດດເດ້. ສະບາຍດີເດີ ທາງນ້ອງຈອມເນາະ. ໂອ້ຍ ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ໜຶ້ງໄມ້. ສຸກແລ້ວບໍ່?
ຍັງ
ຍັງບໍ່ທັນສຸກຢູ່.
ໂດຍ
ຄິດວ່າໜຶ້ງເຂົ້ານະ <laughs> ໜຶ້ງໜໍ່ໄມ້.
ໂດຍ
ບ່າວຖາເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນ. ໜໍ່ໄມ້ຖົງບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ຖົງ ແຕ່ວ່າເຮັດໜໍ່ໄມ້ຖົງ ໄມ້ແບບນັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີແມ່ເຖົ້າເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເຮັດຫຍັງເດ້ນະ?
ເອົາດີດໄຟ.
ໂອ້ ບ່າວຖາບໍ່ໄດ້ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ໄດ້ເຮັດເບິ່ງຢູ່ຫະແມ່ເຖົ້າ.
ດີດ ນີ້ອອກຂ້າງໃນວ່າແຫຼະດີດ.
ເອີ ແບບນີ້ບໍ່ອັນນີ້?
ອ້າວ ແຕ່ເກົ່າມາຫາແລ້ວ ແຕ່ເກົ່າກໍອັນນີ້.
ໂດຍ.
ໄດ້ລັກສອງດົງ.
ໂອ້
ເຫັນແນ່ວ່າ
ອັນນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນອັນແກະອອກຈາກໝາກງິ້ວບໍ່?
ບໍ່ແຫຼະ ກະໂຕພາຍເອີຍ ນວນພາຍເລີຍລູກ.
ໂອ້
ພາຍກົງໃຫຍ່ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊິເອົາມາໄວ້ພີ້ໄດ໋.
ເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ໂອ້
พายดอกจันนั่นนี่กกมัน้นี่นะ
โอ ดีดออกแบบนี้เนาะอันนี้
อันนี้
ดีดได้ก็ไปตากบ่บัดนี้ทางแม่
อันนี้แหละแล้วนั่นแหละบัดนี้ดีแล้วแล้วก็ ไปรอแล้วแล้วก็เข็น
โอ
เข็นแล้วเป็นเส้นพายเฮาพายลาวอันนี้
้ โอ้โอ้โอ้
ในมันหันสับปลายก้อยก็มีรุดปลายก้อยก็มี
เนาะ
เอาอิ่วอิ่ว
บ่าวทาก็เคยเห็นเด้อันนี้นะ เคยเห็นจักเทื่อได้นี่ แต่ว่าเห็นเพิ่น มีอยู่แบบนี้แต่อยู่ในเฮือนในซานแต่เมื่อก่อน
แม่นแหละ
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเดี๋ยวไปนำเพิ่นเบิดแล้ว
แม่น
โอ้ย เมื่อก่อนแบบนี้มีทุกเฮือนแหละเนาะแม่ตู้เนาะแต่ก่อนเนาะ
แม่นอหลีลาเฮือนไผเฮือนมันอิ่วไผอิ่วมันลังเฮือกะ
แม่น อันนี้ก็เป็นกี้เพิ่นฮ้องนี่กี้ตำ ผูกตำแพตำหยัง
ทำอันนะ ทำแพทำผ้าห่ม
แม่เบิ่งอยู่สาวมุก
สบายดี
น้องจอมก็ดีดเป็นอยู่บ่
รอ
บ่เคยเฮ็ดแต่ว่าถ้าเฮ็ดก็สิเป็นอยู่
บ่เคยเฮ็ด อืม
แล้วก็ เข็นบัดนี้ไปเข็นไปนี่
<laughs> เนาะ น้องจอมเพิ่นสิลองได้บัดนี้ ลองเบิ่งอยู่
เออน้องจ๊อบ แม่บ่ได้
แล้วก็ดึงชายอันนี้เลยนี่ ดึงมัน
เออ
ดึงเส้นพาย
ดึงไปดึงมาสิเนาะ
มันนี่แหละนี่
หาดีเลย
อย่าออกพูดได้มันสิฟ้องออก
เฮ็ดผายแล้วเฮียแล้วน้องจ๊อบ อ๋อได้อยู่
ได้แก่บ่นั่นพอแห้งพอแล้วดีค่อยๆเอาแห้ง
ดีดแฮง
เอาพงไปบ่ได้
โอ้ยบ่เป็นบ่เป็น
ดีดแฮงบ่ได้บ่อีหล่ะ
ยังขึ้นได้ฮะแหละ
ดิ
เอ้าไปบ่ได้
อันนี้พึ่งออกหมดเลย เอาสูงๆจับสูงๆ
มันคือเป็น
โอ้
ขาดบ่ได้นะ
พุ่งไปเบิดเลย
เออบ่รอดบ่รอดน้องจอม
บ่ได้บ่เป็น
เบิ่งได้แม่ใหญ่เราเห็นนะเห็นดิตึกดิตึกดิตึกคักเราเห็นแต่เบิ่งได้เราเห็นนะ
ปีนแล้วมันปีนจับบัดนี้
อืม <laughs> สร้างเนาะสมุกเนาะเออมันคือบ่ได้มีในแม่
เลย
บ่แล้ว
มีตู้มันคืออันนั้นว่ะ
ของเฮาอิ่วอะไรได้
อ๋อ
เอาอิ่วออก
เฮาคือดีดซะ
บัดนี้มาดีดีแล้วก็รอรอแล้วก็เข็นบัดนี้
โอ้ยันว่ามันในมันบ่มีดอกคือดีดอยู่ซะดอก
บ่บ่ได้มีอะไร
อย่าว่าดีดในมันออกซื่อนะ
ผ่ายไปเพิ่นเข็นแล้วเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังซะแม่ตู้บัดนี้
เป็นเส้นได้เป็นเส้นเป็นตอนละขาย
โอ้เป็นเส้นเป็นตอนเลยอันนี้บ่
โอ้ อันฝ่ายที่เพิ่นมัดแขนน่ะบ่
นี่แหละ เออ
โอ้
อ๋อบ่แล้วเพิ่นเอาไปต้มบ่คือหยังได้มันคือเป็น
คนล้มคนตายแล้วก็เอาไปผูกนั่นห่อห่อแล้วก็มัด นี่จะบ่มีพาย
อืม
โอ้
เวลาเฮาเฮ็ดนี่แล้วไปต้มบ่บัดนี้ มันจังเป็นผายออก
บ่เลย
เอาไปล่อบ่
มามัน
ไปรออันนี้รอมันอยู่เทิง นี่ก็ได้นี่รออันนี้
เออ
รอไม่เป็นนี่ เฮาเลยรอเฮาปรุงเสร็จตักแล้วเฮาก็เลยรอมัน
โอ้เฮ็ดเป็นอำบ่อมให้ยาวๆแล้วเฮาก็อิ่วใส่อันนั้นให้ไปจักบ่
เฮาก็รอจากอันน่ะใส่ลา
มันสิมันอยู่บ่
โอ้เอาบ่ท่า
มีตู้
เวลาเฮาเข็นตะกี้เอ
ເອີ
ເດ້
ຂ້ອຍຄິດວ່າເພິ່ນຕົ້ມເອົາມາຕ່າງຫາກເດ້ນະ ຕົ້ມແລ້ວເປັນໃນ ມີອັນນັ້ນຕ່າງຫາກເດ້ນະ. ເອີ ແບບນີ້ເຮັດແບບນີ້ເນາະ.
ເປັນເສັ້ນພາຍໂລດແຫຼະ.
ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ຢາກໄດ້ມີເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ແຕ່ກີ້ເຄີຍ
ແຕ່ກີ້ມີແຫຼະ ບ້ານໃດກໍຊິມີຂອງໄຮ່ເຮັດສວນ.
ໂອ້
ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດໄຮ່ເຮັດສວນແລ້ວບໍ່ມີ. ໃຜບໍ່ໄດ້ຢາກເຮັດນີ້ ໃຜກໍຢາກໄດ້ພາຍຕອນນັ້ນນະ ຄັນລາວເລີຍ.
ດຽວນີ້ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ວ່າຊື້ເອົາໂລດເນາະ.
ເອີ ເອົາເປັນຕອນໂລດແມ່ນອີ່ຫຼີ. ດຽວນີ້ຈັກຕອນນີ້ໄດ້ໄຜ ເຈັກນີ້ບໍ່ໄດ້ຖາມ.
ໂດຍ.
ໃຜກໍເຮັດຈັກແຕ່ພາຍອັນນັ້ນມາ ພາຍກໍ່ເດ້.
ໂອ້ ທາງສາວມຸກເພິ່ນກັບນ້ອງຈອມກັນເນາະ ຫຼືວ່າພາກັນຊິກິນເຂົ້າປຽກ ຫຼືວ່າກິນເຝີ ຖ້າຄືພາສາໄທກະຊິປະມານວ່າກ໋ວຍຕຽວ. ທາງນ້ອງເພິ່ນກະ ບັນຍາກາດກໍດີດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບົດຄັກອີ່ຫຼີ. ເຮັດຫຍັງເດ້ ສະບາຍດີເດີ.
ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປລູກ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ອ້າວ ເຊີນແຊບແມ່ ເຊີນແຊບ. ໃສນະ ຄືພາກັນນັ່ງຊື່ໆ ສັ່ງແລ້ວບໍ່? ຜົວນ້ອງຈອມບໍ່?
ອ້າວ ຊົງແບບນີ້ບໍ່ເຄີຍມີປະຫວັດ.
ເອີ ເຂົ້ານ້ຳຈຳປາເທົ່ານີ້ກໍງາມດີເນາະ.
ງາມເລີຍ.
ໂດຍ ສັ່ງແລ້ວບໍ່ສາວມຸກ?
ສັ່ງແລ້ວ ເຈົ້າໃຈມັນສັ່ງ.
ໂດຍ ຊິສັ່ງຫຍັງເດ້ຂ້ອຍເນາະ ມີຫຍັງແດ່ນ້ອງຈອມ?
ມີເຂົ້າປຽກ ເຝີລ່ອນ.
ເອົາອີຫຍັງສາວມຸກ ເຈົ້າເອົານ້ຳຕົກບໍ່?
ນ້ຳຕົກບໍ່? ບໍ່ເອີ
ນ້ຳຕົກ
ມີບໍ່?
ເປັນເຝີບໍ່?
ບໍ່ ອັນວ່າ ອັນຈະບອກໃຫ້ເອີ້ນ.
ອໍ ສີມັນນະ
ນ້ຳມັນສີດຳໆເດ້.
ໂອ້ຍ
ເຈົ້າຊິເອົາຫຍັງ? ມັນຈະມາລ່ອນ ຂ້ອຍເອົາເຂົ້າປຽກ ເຈົ້າເອົາເຝີຈ້ະ.
ຂ້ອຍເອົາເຂົ້າປຽກກໍໄດ້ຂ້ອຍ.
ເອີ້ນຊ່າງເພິ່ນໄດ້.
ແມ່ຄ້າເອີຍ ເອົາເຂົ້າປຽກນີ້ເດີ ເຂົ້າປຽກ.
ເອີ
ນ້ອງຈອມເຄີຍມາກິນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເຄີຍ ແບບດົນໆເທື່ອໜຶ່ງ.
ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານນີ້ນະ ມີຈັກຮ້ານນີ້?
ກະມີຫຼາຍຮ້ານ ກະຫຼາຍກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ປະມານສາມສີ່ຮ້ານນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ສາມສີ່ຮ້ານ ເຈັດຮ້ານພຸ້ນເດ້ນີ້ <laughs> ສາມສີ່ຮ້ານພຸ້ນເນາະ. ມີປະມານສີ່ຮ້ານ.
ກະໜ້າຈະກວ່າໆ ເພາະວ່າທາງນີ້ກໍຫຼາຍຢູ່.
ໂອ້ ຄັ້ງແລກນ້ອງຈອມນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຄ່ອຍເລາະບ້ານປານໃດນີ້ ບໍ່ແມ່ນສາຍເລາະເດ້ນີ້.
<laughs> ถ้าคือสายเลาะแล้วคือสิฮู้จักเบิด <laughs> ว่าฮ้านใดแซ่บฮ้านใดเนาะ หรือว่าเจ้ายังบ่ได้ไปซิมมาตุงฮ้านบ่
ส่วนหลายก็แบบไปก็โดนๆ จึงไปเทื่อหนึ่ง แล้วก็แบบฮู้แต่ว่าเขาเจ้าเปิดร้านซื่อๆ แล้วบ่ได้เคยไปกินแบบนี้
โดย หรือว่าส่วนหลายทางน้องจอมนี่มีแต่ประจำคืออยู่นี่
โดย
หนึ่งมาก็มันใกล้สถานที่ของน้องจอม หรือว่าใกล้เฮือนของน้องเพิ่น อยู่มากินเรื่อยอยู่บ่
บ่ โดนๆ กินเทื่อหนึ่ง
ถ้วยเท่าใดน้องนี่
15
โอ้ <laughs> ถูกอยู่เนาะ
โดย
15,000
ไปตามบ้านนอก
แม่น ว่าตามบ้านนอกคอกนาเฮา ถ้าคืออยู่ในเมืองก็สิประมาณอยู่ถ้วย 50 ถ้าคือบางบ่อนก็ตามเขตนอกหรือว่าต่างๆ ส่วนหลายก็ 25,000 หรือ 30,000 ขึ้นไป 15,000 นี่ก็เป็นเงินบาทก็สิประมาณอยู่เท่าใดสาวมุก
20 ปลายบาท คันไล่ตัว
บ่แม่นบ่ 30 ปลาย
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
ประมาณนี้
ประมาณ 30 ปลายบาทก็
30 ปลายบาท
สิประมาณ
มันเด้อ เฮาเคยว่า 30 ปลายพัน ที่ว่า 30 ปลายบาทเด้อ จัก
<laughs> ดึกเนาะ
เฮาก็สร้างว่าเนาะ แต่ว่าเนาะ
แต่คือภาษาไทยคือเพิ่นฮ้องว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะเนาะ
โดย
ก๋วยเตี๋ยว สมมุติเผลอข้าวเปียกไปสิได้ ร่อนไปสิได้ เพิ่นฮ้องแบบใดบัดนี้
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> น้องจอมยังแล้วเนาะ บ่เคยไปไทยเนาะ
โดย
คันบ่าวถาไปไทยยังบ่ฮู้ เพราะว่าอีหยัง บ่าวถากับสาวมุกก็เคยไปอยู่แต่เขตบ้านนอก <laughs> ไปอยู่เมื่อก่อนก็พาหมู่แบบมันอยู่ที่แบบนอกนะ มีแต่ป่าอ้อยป่ามัน บ่ได้อยู่ในเมือง ก็เลยบ่ค่อยฮู้ปานใด เป็นจั่งใดน้องละ ข้าวน้ำจำปาเจ้างามอยู่บ่
บ่งาม
บ่งาม
โดย
บ่อยากคักปานใด บ่มีปุ๋ยบ่
เพราะว่า
โดย บ่มีปุ๋ย
หนึ่งมาฝนก็บ่ตกปานใดเนาะ ฝนบ่ดีปานใด
โดย
ทางบ้านน้องจอมนี่คือสิเป็นเดือนแล้วเบิ่งนี่ แห้งกระแด้งเบิดเลย เดี๋ยวเบิ่งข้าวทางใดก็สุกเบิดเลยเนาะ <laughs> สะดืออยู่ เพราะมันแดดมันหัดใส่ ฝนบ่ตก ข้าวก็บ่งามปานใด บ้านน้องจอมมีต้นมะพร้าวหลายเนาะ
โดย
กงมะพร้าวนี่ เดี๋ยวว่าเดียวทางใดก็มีแต่ต้นมะพร้าว อยู่บ้านน้องจอมเพิ่นก็มักไปหาเงินหาคำอยู่บ่
โดย ส่วนหลายก็มีแต่คนไปนะ ส่วนหลายวัยรุ่นแบบอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน มันก็แบบบ่ได้สู่อยู่บ้าน ส่วนหลายผู้สาวในบ้าน <laughs> บ่อยากหลายปานใด
ยังเหลือแต่น้องจอมนี่ซั่น
แต่พระคุ้มมันก็อยู่แบบ ກໍບໍ່ເຫຼືອຫຼາຍນະ ແບບຜູ້ສາວເພິ່ນແບບທາງ ຄູ່ບ້ານຄູ່ເມືອງ
ໂດຍ ມີຢູ່ໝູ່ເຈົ້າທີ່ແບບລຸ້ນດຽວກັບເຈົ້າຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານ?
ອັນ
ມີຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີ ມີແຕ່ລຸ້ນເອື້ອຍ.
ລຸ້ນເອື້ອຍ
ເອື້ອຍແບບ 18 19 ໄປນີ້ 20 ຂຶ້ນໄປ.
ແຕ່ກໍເອົາລູກເອົາຜົວໄປແລ້ວ ລຸ້ນນັ້ນກະ
ບາງຄົນກໍອາຍຸແບບ 15 ສ່ຳກັນ ເພິ່ນກໍເອົາແລ້ວ. ເປັນໝູ່ກັນກໍເອົາແລ້ວ.
ໂດຍ 15 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຖ້າຄືຕາມກົດເກນມັນແທ້ນີ້ 18
ໂດຍ.
18 ຫຼືວ່າ 15 ນີ້ ເພິ່ນຮ້ອງວ່າອາຍຸຍັງນ້ອຍ ຍັງບໍ່ເຖິງກະສຽນ ຖ້າຄືພາສາໄທວ່າ ພາກພະເຍົາ.
ໂດຍ.
ເອົາ ເພິ່ນເວົ້ານີ້ ເພາະວ່າອາຍຸຍັງນ້ອຍ ບໍ່ຕ້ອງເຂົ້າຄິດເລື່ອງນີ້ເນາະ ຍັງນ້ອຍ ຍັງ ໂອ້ 20 ປາຍ ຫາ
ເຈົ້າຊິຕິດຕໍ່ຜູ້ບ່າວໃຫ້ນ້ອງຈອມບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ຂ້ອຍບອກນ້ອງເພິ່ນ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຖ້າຄືນ້ອງ ເອົ້າ ນ້ອງເພິ່ນວ່າໝູ່ລຸ້ນດຽວເພິ່ນນະ ເອົາແລ້ວ
ໂດຍ.
14 15 ປີ ເພາະວ່າຍັງນ້ອຍໂພດ.
ແມ່ນ.
ປະມານ 20 ຍາມກໍໄດ້ກໍ 20 ປາຍປີ 25 26 ໜຶ່ງມາເຮົາກໍຊິມີປະສົບການ ຫຼືວ່າມີບົດຮຽນເນາະ ໄປຫັ້ນໄປນີ້ກໍຊິຮູ້ຈັກຂຶ້ນ. ເດັກນ້ອຍນີ້ ໂອ້ຍ ເອົາກັນ ຢາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ຈົນກະຕີກັນ <laughs> ບໍ່ຈັກຫຍັງ ຫາເງິນຫາຄຳບໍ່ໄດ້ກໍ ໂອ້ຍ ໄດ້ລູກໄດ້ເຕົ້າອອກມາແຮ່ງກະເຕັກບັດນີ້ <laughs> ບໍ່ມີເງິນຊື້ນົມໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າ ຄືທຸກມື້ນີ້ນົມຫຍັງແຮງແພງ.
ໂດຍ.
ກ່ອງໜຶ່ງກໍ 3-4 ແສນເນາະ ສາວມຸກ.
200,000 200,000 ປາຍ.
ກໍຍັງປຸງຢູ່ເນາະ.
ແທ້ເນາະ ແມ່ຄ້າເອີຍ.
ຫອມເດ້ ອົດໃຈລໍແລ້ວນ້ອງຈອມເດີ.
ໂດຍ.
ເອີ ສາ ຊິຖ້າທາງແມ່ຄ້າເພິ່ນເອົາມາກ່ອນ. ມາແລ້ວ ຂອງໃຜນີ້ນະ? ເຈົ້າບໍ່? ເອົາອີກລະ ລົງມື
ໂດຍ.
ປຸງເລີຍ.
ເປັນຕາແຊບເລີຍເຮີ້ຍ. ຄັກແນ່ດີເລີຍ
ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ມາແລ້ວ
ໂອ້ຍ ໂ
ໄປກິນພ້ອມກັນເລີຍ.
ແມ່ຄ້າເພິ່ນ
ເອົາອັນດຽວກັນບໍ່ຂອງເຈົ້າ?
ຂ້ອຍເອົາເຂົ້າປຽກໄດ໋ ນ້ອງຈອມໄດ້ເອົາຫຍັງ?
ຮ້ອນ.
ຖ້າສົມມຸດຄືເຮົາອັນກິນບໍ່ອີ່ມ ເຮົາຢາກເອົາອີກສອງໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ເຫຼືອ <laughs>
ເນາະ ເຂົ້າເຊົ້າ ນ້ອງຈອມເດ້?
ນ້ອງຈອມເດ້ ເຂົ້າເຊົ້າບໍ່?
ເຂົ້າທ່ຽງ.
ເຂົ້າທ່ຽງ.
ບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເຊົ້າບໍ່?
ກິນ ມີແຕ່ວ່າຖ້າແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ທາງສາວມຸກເພິ່ນຊື້ຊີ້ນໝູ ປີ້ງໝູ <laughs> ແຕ່ບໍ່ຖ້າບໍ່ໄດ້ກິນນຳເພິ່ນ.
ເບິ່ງດູວິທີນ້ອງຈອມເພິ່ນປຸງ. ໃສ່ຫຍັງນີ້
ແປ້ງນົວກໍມີບໍ່?
ມີ.
ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍເດີ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ.
ໂອ້ ໃສ່ຫຼາຍແທ້ອີກລະ. ບໍ່ເຜັດບໍ່?
ມັກກິນເຜັດ
ຢູ່.
ອໍ เนาะ
โอ้ย ระวังกระเพาะซอดได้กินใส่เผ็ดได้
เบิ่งเดี๋ยวค่อยปรุงก่อนเนาะบัดนี้
โดยเอา ก็สิปรุงคือกันนะก็ ทางสามมุกเพิ่น เป็นไงสามมุก
แซ่บ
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 บ่แซ่บก็ใส่หลายแซ่บหลายเด้อใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแล้วคู่เบิดเด้อ
โอ้แต่นี่ก็ค่อย บ่ใส่ยังสิหล่นมาเลย ผม
เนาะ
ขอในลูกอ่อนดิ
พอหยอกทางสามมุกเพิ่น
ลองจอมคิดนะแค่ลองสิหล่นมาแล้วว่าเออ
เอาน้องจอมลอง เบิ่งอยู่เพิ่นกินรอด เฮ็ดคำยังไงให้พี่น้องเบิ่ง ชวนพ่อแม่พี่น้องกินนำแหน่ FC กินนำ <laughs> เอาบอกเด้อ <laughs> เนาะ โอเคอยู่บ่ล่ะ <laughs> เป็นยังไง
บ่พออยู่
<laughs> เอ้าเฮ็ดหยังบัดนี้
ขาดทุกอย่าง
ฮะขาดทุกอย่าง
ถ้าว่าตอนปรุงกับตอนบ่ปรุงตอนบ่ปรุงแซ่บกว่า
กินเลย
เจ้าก็ปรุงไหมเด้ มันบ่แซ่บอะ
แซ่บ
บ่ทานี่
เจ้าของเฮ็ดเองจะปากบ่ออก
บ่ทานี่มักนี่
เจ้าต้องใส่น้ำตาลอีก
ใส่น้ำตาลชิมส้มชิมบาน ถ้าน้องจอมนี่จักเพิ่นมักแบบใดมักเค็มจักบ่ มักกินเค็มจักบ่น้อง
บ่ฮู้คือกันบ่มักจักมักแบบใดบ่ฮู้แบบตัวเองมักเค็มมักจาง
บ่จักฮอดเจ้าของอันกินบัดนี้
แม่น
หาเฮ็ดกินนี่
เนาะ
ยากได้ถือปากเจ้าของ
เนาะ
รู้จักแต่แบบมักแซ่บบ่ฮู้ว่ามักจาง
มักแซ่บ แซ่บจักแซ่บแบบใดบัดนี้ แซ่บแบบเค็มบ่หรือว่าแบบจางแบบพอดีบ่นั่น
เป็นจังได๋ ชิมหัวเจ้าของเลย โอ้รสชาติเนาะ เอาลองอีกบัดนี้ ให้ทางสาวมุกดาชิมโอ้ บ่ฮู้คือกันว่ารสชาติหยัง กับบ่าวทาบอกอยู่เด้ใส่หลายแซ่บหลายบ่าวทา
แบบใดก็กินไปเนาะ
เจ้าต้องอัน คือว่าน้องจอมเพิ่นจักมักแบบใดเนาะ บ่าวทานี่มักสิ
บ่าวทา
หวานๆน้ำส้ม
ส้มหวานๆของเจ้า
แม่น
เออ
เอากินกิน เดี๋ยวน้องเพิ่นสิอายเอาให้น้องเพิ่นกินก่อน
ไปได้บ่าวทา
เกลี้ยงตับ
ว่าจะบ่อิ่ม
พอแล้ว
น้องจอมได้ไปจังได๋
น้ำก็เปิดตุงหนึ่ง
อิ่ม
โดย
ใช่ไหมคะเช็คบิลดูซะบัดนี้
อิ่มบ่น้องจอม
อิ่ม
ยังแต่ตอนแลงบัดนี้
กินอิ่มแล้วบ่มีเงินให้เฮ้ย
เมื่อขายข่าวกันบ่บัดนี้
เก็บเงินให้ได้ไหมคะเอ้ย ทางเบิดเท่าใดเนาะทางเบิด
อ่ะโอเคบัดนี้ หลังจากกินอิ่มเรียบร้อยเลยเนาะทางบ่าวถาก็สิได้ขอตัวกลับได้ดาเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
เอาไว้มื้อหน้ามื้อในกลับมาหาใหม่
โดย
อ่ะสำบายดีเด้อทั้งน้องเด้อโดย
สบายดี
โอเคบัดนี้ทางบ่าวถาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวถาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่าวถาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี